ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับพันจ่าอากาศเอกธัญพัฒน์สำราญใจหรือว่าอัดนะครับ กับ เวอร์แพนคู่หูมหัศจรรย์ ตะลุยทุ่งกับลุงอัด วันนี้เรามาที่ไหนอย่างไรข้างหลังเห็นอยู่แล้วว่าเป็นทุเรียน แต่พื้นที่นี้เป็นอำเภอไหนจังหวัดไหน เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของ สวนทุเรียนแห่งนี้เลยครับ มาพบกันพร้อมกันเลยครับ ครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับผมแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อพี่แดงค่ะชื่อแดงสายพินค่ะ
พี่แดง พี่แดงสายพิน พี่แดงครับ พื้นที่นี้อยู่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับ
ตำบลจันเขมค่ะ อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ตำบลจันเขม อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สวนทุเรียนแห่งนี้เป็นสวนทุเรียนของพี่แดง
ค่ะ
พี่แดงมีทั้งหมดกี่ต้นครับ
ประมาณ 400 กว่าต้นค่ะ
มีประมาณ400กว่าต้น
ค่ะ
ทุเรียนของพี่แดงนี่ทั้งหมดนี่อายุ เท่ากันไหมอายุขนาดไหนกี่ปีแล้วครับ
เท่ากันค่ะ 4 ปีกว่า
ทุเรียนทั้งหมด4 ปีกว่าหมดเลย
ค่ะ 4 ปีกว่า
นี่แสดงว่านี่คือ รุ่นแรกของเขาไหม
ๆรุ่นแรกค่ะ เพิ่งติดรุ่นแรก ปีแรกค่ะ
รุ่นแรกของเขาเลย
ค่ะ รุ่นแรกค่ะ
ปีแรกของเขาเลยนะครับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
แล้วปีแรกของพี่ได้ลูกขนาดนี้เลยเหรอยังไง
ค่ะ
แปลงเนี้ยพี่เพิ่งเป็นเจ้าของหรือว่าพี่
ค่ะ
ปลูกมาตั้งแต่แรกหรือยังไงแบบไหนครับพี่
เป็นเจ้าของแล้วก็ปลูกมาตั้งแต่แรกเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มปลูก
ปลูกมาตั้งแต่แบบคือเล็กๆเลยเอามาลงเลย
ใช่ค่ะค่ะ เอามาลงปลูกด้วยตัวเองเลยค่ะ
อ๋อปลูกด้วยตัวเองเลย
ค่ะ ปลูกด้วยตัวเอง
400 กว่าต้นเนี่ย
ค่ะ ปลูกด้วยตัวเอง
ปลูกด้วยตัวเองเลยตั้งแต่เล็กๆเลย
ค่ะ ค่ะ
พี่ได้รู้จักกับไอ้คู่หูมหัศจรรย์นี้ ยังไงเมื่อไหร่
ก็มีเพื่อนมาแนะนำค่ะ พอดีช่วงนั้นน่ะทำน้ำหมักใช้เอง แล้วทุเรียนน่ะโทรมมาก กำลังจะตายยกสวน เป็นก้านธูป เป็นใบเหมือนใบมะยมอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ยอดออกมาก็คือเน่า เปื่อย
อ่า อ่า
พอดีเพื่อนมาเห็นเขาก็เลยมาบอกว่า เออ ตัวเนี้ยใช้ดี
อ่า
พอใช้ดีทีเนี้ยถามเขาคือเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาก็ได้แต่บอกใช้ดี
อ่า
ใช้ดีทีนี้พอเสร็จอ่ะเราก็ลองเอามาใช้ก่อน2ชุด
ครับ
พอใช้แล้วปรากฏว่ามันรัดมาใบมันโตขึ้น
มันรัดคือ
ค่ะ รัดทุเรียนมันใบมันกลางใหญ่ขึ้น
ใบ อ๋อใบมันกลางใหญ่ขึ้นหลังจากใช้ไอ้คู่หูเนี่ย
แล้วเหมือนกับก้านธูป ใช่ค่ะ
ครับ
ก้านธูปมันก็โอเคมันเริ่มดีขึ้น
การทูบดีขึ้น
ค่ะ ทีนี้พอเสร็จเราก็เลยเริ่มหาข้อมูล เพราะคนที่เขามาบอกเราอ่ะเขาบอกแค่ดี เราก็เลยเริ่ม search เข้าไปหาข้อมูล
ว่าไอ้คู่เนี้ยมันยังไงแบบไหนอ๋อ
พอ ใช่ค่ะ เป็นมายังไงแบบไหน
อ่า หาข้อมูลเพิ่มเติม
ใช่ พอเรามั่นใจปุ๊บเราก็เลยสั่งเป็นค่ะ20ชุด
อ๋อเอายกมาเยอะเลย20 ชุดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกอ่ะพี่ทำน้ำหมักทำเองตั้งแต่เล็กๆทำเอง
ทำเอง ทำเองค่ะตั้งแต่เล็กๆค่ะ
อ๋อ แล้วก็พอมาได้รู้จักนี่คือต้นไอ้น้ำหมักที่เราทำเนี่ย
ทิ้งหมดเลย
ทิ้งหมดเลยเพราะจะทำให้ต้นทุเรียนเราตายทั้งหมดเลยใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ
ตอนนั้นเมื่อไหร่นานหรือยังพี่
ตอนนั้นถึงตั้งแต่วันเริ่มใช้จนถึงตอนนี้ก็ประมาณเข้ามาปีที่3แล้วค่ะที่ใช้คู่หู
อ๋อไอใช้คู่หูมันแสดงเนี้ยเข้าปีที่3แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าพี่ใช้มาตั้ง
ตั้งแต่เล็กค่ะ
อายุสักประมาณสัก2 ปี
ใช่ปีกว่า2ปีก็เริ่มใช้แล้วค่ะ
แล้วก็ใช้ต่อเนื่องเลย
ใช้ต่อเนื่องค่ะ
เพราะเห็นว่าตอนแรกนั้นมันเริ่มดีไอ้ดอกมันดีขึ้นใบมันกลางขึ้นก็เลยใช้ต่อเนื่องเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะใช้ต่อเนื่อง
อ๋อก็ไม่ออกก็ไม่เป็นไรเราก็จะใช้บำรุงมันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ้าว
ค่ะ
นี่นะครับแหมอยากคุยด้วยคนนี้อยากคุยด้วย
ค่ะ
<laughs> นะก็ จนมาปีนี้เริ่มออกลูกเริ่มออกลูกปีแรก
ค่ะ
แล้วพี่ ปล่อยยังไงแบบไหนส่วนใหญ่ปีแรกเขาจะไม่ค่อยเอาไว้กันสักเท่าไหร่นะ
ไม่ค่ะก็
ทุเรียน
ปล่อยไว้หมดเลยค่ะไม่แต่งกะว่า มีเท่าไหร่เอาไว้หมดเลยก็มีต้นนึงอ่ะอยู่ประมาณ50ลูก50กว่าลูก
มีเท่าไหร่ อ่าอ่า
ก็เอาไว้หมดเลย
อ่า
แต่บางคนก็ไม่เห็นก็บอกเอ้ยทุเรียนปีแรกเดี๋ยวตายอย่าเอาไว้เยอะต้นโทรมเราบอกกับแฟนว่าป๊าไม่เป็นไรเพราะเขาไม่ได้ใช้คู่หูเหมือนเราเรามีคู่หูใช้
อ่า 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 อืม อ่า
รับประกันต้นไม่โทรมไม่ตาย
อ่าอ่า
ก็เอาไว้หมดค่ะ
ครับ
แล้วเขาบอกว่ามันจะสลัดลูกกิ่งตายไม่มีสลัดค่ะต้องไปแต่งเอา
เออ
ถ้าไม่แต่งคือไม่มีการทิ้งค่ะ
อ๋อ ไม่ก็คือมีลูกๆที่มีอยู่ก็อยู่เท่าไหร่ก็เท่านั้น
อยู่เท่าไหร่เท่านั้น ค่ะ
ไม่มีสลัดลูกทิ้ง
ค่ะ
แล้วก็พี่เองพี่แดงเองก็ไม่กลัวด้วยว่าใครบอกว่าเอ้ยปีแรกออกลูกมาแล้วจะตายอะไรจะยังไง
ไม่ ไม่ ไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เราเป็นคนใช้เราก็มั่นใจ
อืม
ในตัวนี้ค่ะเพราะเขาเก่ง
ครับ
เราทำสวนไม่เก่งแต่เรามี
อืม ไอ้คู่หูมหัศจรรย์นี้ช่วย
ใช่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 
อ๋อ พี่บอกทำไม่เก่งนั่นหมายถึงว่าคือพี่เพิ่งมา อย่าบอกนะคือเพิ่งแบบเพิ่งซื้อที่เพิ่งปลูกต้นไม้ต้นทุเรียนเลยตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่ค่ะเพราะว่าเกิดมาในชีวิตไม่รู้จักเกษตร เมื่อก่อนเป็นช่างเสริมสวยเปิดสปาอยู่ในกรุงเทพไม่รู้จักเกษตรไม่รู้จักต้นไม้
<laughs> เลย อ๋อ อ๋อ เออ
พอมาซื้อปุ๊บก็ปลูกเลยปลูกเลยก็แค่ปลูกก็ไม่รู้อะไร
เออ ครับ อา
ทำไม่เป็นเลยค่ะไม่รู้จักเกษตรเลยเพิ่งมาเรียนรู้
อ๋อ
ค่ะเพิ่งมามีแปลงนี้แปลงแรกค่ะ
อ๋อ อ๋อก็พอใช้ลองใช้น้ำหมักพอใช้น้ำหมักต้นไม่ดีจะตายยกสวนเลยก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเจอไอ้คู่นี้พอดีก็เริ่มใช้พอเริ่มใช้มาก็
ค่ะ ค่ะ ใช้ตลอด
ใช้ตลอดแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติม
จนถึงวันนี้ ค่ะ
อ๋อโอ้โฮนี่ก็ถือว่าเป็นเกษตรกรมือใหม่นะแต่มือใหม่แบบเริ่มต้นเมื่อประมาณสัก4-5ปีที่แล้ว
ค่ะ
แต่ปีนี้คือปีแรกของการที่เขาจะออกลูกพี่แดงบอกว่ามีเท่าไรเอาเท่านั้น
ค่ะ
ขายได้ก็ขาย
ค่ะ
ขายไม่ได้ก็ไม่ขาย <laughs> แต่
ค่ะ
เห็นแล้วว่ามันแทบจะ ทุกต้นเลยนะพี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันออกลูกมาถึงจะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะปีแรกที่เขาไม่เก็บไว้เพราะว่าลูกมันจะไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ใช่ไหม มีลูกที่ไม่สมบูรณ์บิดบิดเบี้ยวเยอะกว่าไอ้ลูกที่ปกติ
ค่ะ
ต้องสวยแล้วของพี่แดงเป็นไงบ้าง
ค่ะ ส่วนมากก็มันก็จะเบ่งพูลูกมันก็จะโตลูกมันก็จะอ้วนมันก็จะแบบหนามปกติอะทุเรียนปีแรกเขาจะเรียกว่าเป็นไอ้เข้
อืม
ไอ้เข้ก็คือตูดแหลมใช่ไหมคะแต่ของเราก็เห็นนะคะ
อ่า เนี่ยอย่างที่เห็น
ทรงก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
อ่าอยู่ต้นนี้เลย
ก็คือมันเบ่งพูลูกสวยได้กล่อง
อ่า ครับ อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ปกติอะเขา3ไอ้4ภูใช่ไหมคะ
ครับ
ทุเรียนลงกล่องแต่ของเราบางที5
สี่ มีห้าด้วย
แล้วปีแรกด้วยนะคะ
ปีแรกด้วย
แล้วถ้าปีหน้า
อะไรจะเกิดขึ้น <laughs> อะไรจะเกิดขึ้น
ก็คงใช่ปี 5 ปีหน้าก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนึงแล้วของเราสวนเราเนี่ยเป็นทั้งหมด3รุ่น
อ่า สามรุ่น
อันนี้คือรุ่นแรก
อันนี้คือรุ่นแรก
แล้วก็จะมีรุ่น2ตามพี่มาแล้วโตเท่าพี่แล้วก็จะมีรุ่น 3 ใช่ค่ะ
อ๋อคือลูกค่อยๆออกไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
อ๋อแต่ละต้นออกไม่ได้พร้อมกันเพราะมันปีแรก
เพราะวันปีแรกถูกค่ะ ค่ะ
อืมนี่ก็พี่ก็ มีแววที่จะได้ขายตลอด
ตลอดค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตัวนี้เขาดีก็คืออย่างนี้ค่ะรัดอ่อน
นัดอ่อน
รัดอ่อนตลอดแต่ก็ส่งใบฉีดส่งใบไม่ต้องกลัวอะไรทำไปแบบธรรมชาติค่ะ
ไม่ต้องไปกลัวคนอื่นเขาปลูกกันทั่วไปธรรมชาติกลัวกันมากเลยรัดใบอ่อนออกมาแล้วลูกจะสลัดจะนู่นนี่นั่น
ไม่ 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 ไม่ไม่ แล้วของเรา
พี่เป็นไง
พอฉีดใบเลยค่ะส่งใบฉีดลูก
ตรงเลย
ใบสวย
ยิ่งออกยิ่งรัดยิ่งออกมายิ่งสวย
ใบสวยผิวสวยลูกกลมโตโตวันโตคืนใช้ไปเลยค่ะ
ยิ่งทรง แต่ใบนี่ทุกต้นเลยนะที่เห็นเนี่ยปีแล้วคือแตกใบอ่อนรัดใบอ่อนออกมาแบบแทบทุกต้นเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วลูกก็ยังอยู่ปกติดี ไม่ได้แบบเลยหลุดไปอะไรกับใคร
ค่ะ
พี่ก็ฉีดส่งอย่างเดียวบำรุงไปอย่างเดียวเลย
ค่ะไม่ต้องไปกดใบ
ไม่ต้องไปกดใบหลายคนกลัวว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใบอ่อนออกมาแล้วลูกจะไม่เจริญเติบโตเดี๋ยวลูกจะหลุดต้องไปใช้ยากดใบอีก
ไม่
แต่พี่ไม่เอา
ไม่อันเนี้ยไม่ค่ะใช้แค่คู่หูแล้วก็ใส่ฆ่าแมลงหนอน
ไม่ใช้ ฆ่าแมลงตามเวลา
แล้วก็ยาลา3อย่างแค่นั้นจบค่ะ
คือเพราะป้องกันในพวกนี้มันมาได้ตลอดเวลามาไม่ส่งเสียงบอกด้วยใช่ไหมงั้นก็ต้องใช้กันไว้พวกนั้นเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คู่หูพระจันทร์คู่นี้ไม่ได้มีฤทธิ์ไป ฆ่าแมลงอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้มันคือ
แล้วพวกนั้นก็ใส่ลดลงนะคะ จากปกติเขาบอกให้เราใส่1ถัง200ลิตรใส่อย่างละ200ซีซีเราใส่100ซีซี
อ๋อไอ้พวกไอ้
ใช่ลดลงเลยลดลงเลย
ยาฆ่าแมลงยาลาที่พี่ว่าเนี่ย
อันนั้นคือเราป้องกันเฉยๆค่ะเราก็เลยลด
เราใส่ป้องกันเฉยๆ
ค่ะ
มันไม่ยังไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเราใส่ป้องกันเราก็เลยใส่ลดลงไปอีก
ค่ะ ลด ค่ะลด แล้วก็ปลอดภัยกับตัวเรา
อ๋อ
แล้วก็ปุ๋ยทางดินก็ลด
ทางดินเป็นไงก็ลดลงอีก
ลดค่ะ ลด เพราะว่าถ้าไม่ลดไม่ได้เดี๋ยวมัน โตเกินเป็นจัมโบ้ค่ะลูกละ 7-8 โล
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องลดค่ะ
นะ อ๋อต้องลดปุ๋ยทางดินลง
ลด ทุกอย่างลดค่ะ
แต่มันเป็นคอนเซปต์ของคู่หูอยู่แล้ว
แล้วก็ ค่ะ
คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ก็คือถ้าใช้คู่นี้ปุ๊บปุ๋ยทางดินให้ลดลง
ค่ะ
อยู่แล้วมันเป็นคอนเซปต์เพราะว่าเราอยากให้เกษตรกรลดต้นทุนแล้วก็ ผลผลิตได้เพิ่มมากจริงๆนั้นไม่จำเป็นต้องไปใส่ปุ๋ยทางดินเยอะเท่าเดิมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็คงต้องใส่อยู่
ค่ะ
ยังคงต้องใส่อยู่นะครับปุ๋ยทางดินนะบำรุงดินให้ดีครับเพราะต้นไม้ธรรมชาติของต้นไม้ยังไงเขาก็ใช้รากหาอาหารอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการบำรุงดินคือเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
นั้นการใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะตอกย้ำนะครับ เราไม่ได้ท่านเลิกใช้ปุ๋ยทางดินนะแต่ให้ท่านลดลงไม่จำเป็นต้อง
ค่ะ ลด 50%
พี่ลด 50% เลย
ค่ะ50
เพราะฉะนั้นแต่ สภาพต้นพี่ก็อย่างที่เราเห็นกัน
ค่ะ
คือพี่พอใจไหมกับสภาพต้นที่ใช้
พอใจมากค่ะ
ถ้าไม่พอใจคงไม่ใช้มันเนาะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> 3 ปีเนี่ยนะไม่คงไม่ใช้หรอกนะ
พอใจค่ะพอใจ
โอ้แล้วแต่ว่าปีนี้ได้
อย่า
แต่ยังว่ามันยังมีลูกไล่ออกมารุ่น2รุ่น3
ค่ะ
มันจะว่าจะกี่ตรงกี่ตัดมันคงลำบากเนาะ
ค่ะลำบาก <chuckles>
แต่ว่าแทบจะทุกต้นก็คือออกมา
ค่ะ
ทั้งรุ่นแรกตอนนี้รุ่นแรกอยู่
ค่ะ ประมาณ 80% น่ะค่ะทั้งหมดที่ออกทั้งสวนเนี่ย
อ๋อ 80% ทั้งสวน
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห นี่ก็คือก็พอเห็นอย่างนี้เราก็ ชื่นใจไหมกับ 3-4 ปี <laughs> ที่เรา
ชื่นใจค่ะ
มาปั้มกับเขาเห็นว่า อันนี้400กว่าต้นเนี่ย พี่แดงดูแลกัน2คนตายายเลยเหรอ
ใช่ค่ะทำเองค่ะไม่ได้มีคนงานค่ะ
ไม่มีคนงานด้วยทำเองด้วย2คนตายาย <laughs> มาฉีดพ่นให้เนี่ย
ทำเอง ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตามปกติไปธรรมดาดูแลพี่ใช้ขนาดไหนอย่างไรคู่นี้
ค่ะ ก็ ปกติเราฉีดครั้งหนึ่งก็200ถัง200ลิตรอันเนี้ย200ซีซีอันเนี้ย ใส่10ช้อน
10 ช้อน
ค่ะ
ช้อนแบบนี้
ค่ะ
ช้อนแบบนี้นะ 10 ช้อน
ช้อนแบบนี้ 10 อันเนี้ย200ซีซี
200 ซีซี
ต่อ1ถัง200ลิตร
ต่อ1ถัง200 ลิตร
ก็ได้5ถังค่ะได้1,000ลิตรเนี่ยชุดเนี้ยได้1,000 ลิตร
อ๋อ ชุดนี้จะได้ 1,000 ลิตร
ค่ะ
มันจะพอดี 1,000 ลิตร
ถูกต้องค่ะ
อ๋อแล้วฉีดพ่นทั้งหมด400กว่าต้นพี่ ใช้ครั้งหนึ่งประมาณกี่ชุด
ครั้งหนึ่ง2ชุดค่ะ
ครั้งหนึ่ง2ชุด
ค่ะ
ครั้งหนึ่งแค่2ชุดแล้วพี่ฉีดกี่วันครั้งพ่นกี่วัน
ค่ะ ประมาณ10-15วันนะคะ 1ครั้ง
ประมาณ 10-15 วันต่อครั้งไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉีดไปอย่างเงี้ยไม่
ค่ะ
สะดวกเมื่อไหร่ก็ฉีดแต่ประมาณอย่างนี้
ถูกค่ะถูกค่ะแต่ไม่เกิน15วันค่ะ
แล้วก็ใช้มาต่อเนื่องอย่างที่บอกใช้ต่อเนื่องมาร่วมๆ3 ปี
ค่ะ
ก็ ถ้าไม่มั่นใจก็คงไม่ใช้มาต่อเนื่องขนาดนี้ขนาดทุเรียนยังไม่ได้ผลทุเรียนนะปี2ปี3ปีที่3ปีที่ยังไม่ได้ผลผลิต
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังใช้อยู่เพราะว่าเรามั่นใจ
ค่ะ
แล้วปีนี้ออกผลมาอย่างนี้ก็ถือว่า ชื่นใจ
พอใจค่ะชื่นใจค่ะหายเหนื่อยค่ะ
พอใจ สภาพต้นดีมากนะพี่ใบ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นใบอ่อนที่แตกมาตลอดเวลาแล้วเราอย่างที่เราเห็นกันแล้วนะชัดเจนมากนั้น
ค่ะ
โดยส่วนตัวพี่แล้วพี่แดงมาทำใหม่ๆอย่างเงี้ยโอเคถือว่ามือใหม่ทางการเกษตรอ่ะ
ค่ะ
พี่แดงคิดว่าไอ้คู่เนี้ยราคามันแพงเกินกว่าชาวบ้านเขาไหมหรือว่ามันไม่คุ้มค่ายังไงไหมแบบไหนพี่ลองบอก
ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้ว มันไม่แพงเลยค่ะ
ถ้าเทียบคุณภาพไม่แพง
เพราะว่าใช่ เพราะว่า 1 โรคทุกอย่างลดลง 2 พวกแมลงพวกเพลี้ยลดลง
อืม
เราไม่ต้องไปใช้เคมีเยอะ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าฟังราคาเนี่ยบางคนยังไม่ทันสัมผัสเลยก็จะบอกว่าแพงแต่ถ้าเราใช้จริงๆอ่ะพืชเราไม่ป่วยไม่อะไรเงี้ยคุ้มค่ามากค่ะ
อืม อา
แข็งแรงไม่แพงเลยค่ะถูกด้วยซ้ำไปค่ะ
อา ถูกด้วยซ้ำไป
เพราะว่าทุกอย่างลดไป 50% นี่คะ
อาอา
ไม่ต้องไปวนหา
ครับก็คือนะ
ค่ะ
ยังไม่ต้องมาเชื่อพี่แดงยังไม่ต้องมาเชื่อผม
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ต้นไม้ท่านน่ะเอาให้เขาได้รับรู้ให้เขาได้ใช้เสีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วคุณก็จะรู้ว่าเฮ้ยไอ้ที่เราพูดเนี่ยมันจริงหรือไม่จริง
ค่ะ
ต้นไม้เป็นคนบอก
ค่ะ ต้นไม้ไม่หลอกเรา
อา ต้องให้ต้นไม้ได้สัมผัส กับคุณภาพของเขาจริงๆ
ก็บางคนเขามาเห็นสวนเงี้ยเขามาเห็นเองค่ะเขาก็ถามว่าใช้อะไร เขาบอกว่านี่ใบทุเรียนหรือมังคุดเพราะด้านหลังเนี่ยจะใบใหญ่กว่านี้
อืม
ใบหนากว่านี้
อืม
ใบจะยาวถูก
ด้านหลัง อา
เขามาไล่ช้างมาไล่อะไรเงี้ยค่ะ หน่วยไล่ช้าง เจ๊ใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอบอกปุ๊บเขาก็เอามาให้ลองชุด2ชุดอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าใช้ตัวเนี้ย
อืม
ใบจะใหญ่ใบจะหนา
ครับ
พอเสร็จแล้วอ่ะสวนอื่นอย่างสมมุติว่าช่วงที่มันทิ้งใบอะค่ะ ตัวเนี้ย จะไม่ทิ้งใบเก่าค่ะ
อืม
ใบใหม่ก็รัดมาแล้วมันก็ทำให้หนา
ก็ต่อเนื่องไปตลอดเออใช่ไหมต่อเนื่องไปตลอดอย่างที่พี่บอกว่าคือถึงเก็บขายได้แล้วก็อัดส่งใบต่ออัดส่งใบต่อ
สะสมอาหารถูกต้องค่ะ ค่ะ ถูกค่ะถูกค่ะ
เขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็สมบูรณ์เขาก็ออกลูก
ค่ะ
เออแล้วพี่มี มีการราดสารมีอะไรยังไงแบบไหนไหมมี
สารเหรอคะมีพ่นค่ะ
ครับ มีพ่น
มีพ่น เพราะว่าปีแรกก็เราทำสวนไม่เป็นเนาะเขาก็มาแนะนำบอกว่าตอนแรกจะไม่ทำเขาก็บอกว่าต้องพ่นนะ
อา ครับ
ถ้าไม่พ่นมันจะไม่ออก เราก็พ่นพ่นรู้สึกจะเป็นช่วงมกราแล้วค่ะ
มกรา
มันถึงออกรากไงคะ
อืม
แล้วก็ตัวเนี้ยปกติอะทำสารอะมันจะไม่ยาวอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ
ครับ
ขั้วเขาจะยาว
อา
พอเราฉีดนี้ไปมันจะยาวยืดออกมา
อืม
หนาเนี่ยยาวยาวใช่ใช่ใช่ปกติเขาจะต้องซื้อจิ๊บ
คือขั้วเขาจะดึงยาวออกมาเองอา
มาฉีดมันถึงจะยาว
อา อา ก็ไอ้ที่เจออะไรที่ว่าก็คือเป็นตัวเคมีที่มันเร่งให้มันยาวอ๋อ
แต่คู่หูเราเนี่ย ถูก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 แต่อันเนี้ย มันอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วค่ะ
ไม่ใช่
ที่เห็นเนี่ย
อาแล้วไอ้ตัวนี้คือพี่ไม่ได้กลัวเรื่องคือสารเคมีตกค้างไม่ได้อะไรเพราะอะไร
ไม่ไม่ค่ะ
เพราะคู่หูมหัศจรรย์ของเราเป็น
ค่ะ
ชีวภาพ
ค่ะ
เป็นชีวภาพนะฉีดพ่นไม่ต้องปิดหน้าปิดตาไม่มีอันตรายต่อลูกหลานเนี่ยวิ่งเล่นได้สบาย
ค่ะ ค่ะ
ในสวนนะก็ ท้ายนี้ก็อยากให้พี่แดงได้ฝากกับ คนอื่นๆที่จะ ได้มีโอกาสได้ดูคลิปของเราครับว่า เฮ้ยพี่แดง ให้เขาสนใจลองใช้ยังไงแบบไหนกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
ค่ะ
World Plant
ค่ะ
World Plant ไคโตซานกับ World Plant สูตรไอออน
ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะเปิดใจ ลองเปิดใจ บางทีเราใช้ของเก่าๆอ่ะมันดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเจอสิ่งที่ดีกว่า เราลองเปิดใจดูนะคะ ยังไม่ต้องเชื่อ คุณอัดกับแดงนะคะ แต่ใช้แล้วก็ลองเชื่อไคโตซานหรือเวอร์แพนเนี่ยค่ะแล้วเราใช้แล้วผลผลิตเราเพิ่มขึ้นต้นทุนเราลดลงเราควรจะลองนะคะอย่าปิดใจค่ะนะคะลองใช้ดูขอฝากนะคะว่าเจอที่ไหนใช้ได้เลยค่ะคู่หูไม่ผิดหวังค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
อืมต้อง
ฝากไว้แค่นี้ค่ะ
ครับต้องยังไงก็ต้อง ขอขอบคุณพี่แดงมากที่เปิดสวนให้เรามาลองกล้าใช้กล้าทำอย่างนี้ให้ทดลองให้ต้นไม้เป็นคนบอกครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แดงมากเลยที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปิด สวนให้เรามาเยี่ยมชมนะครับท่านผู้ชมครับขอให้ต้นไม้เป็นคนบอกคุณคุณยังไม่ต้องเชื่อเราครับกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับ
ค่ะ
World Plant สูตรไอออนแล้วก็ World Plant ไคโตซาน คู่หูมหัศจรรย์นะครับเพื่อนแท้เกษตรกรไทยครับ สำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ